สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีครับ กับสวนบอนสีเล็กๆนะครับ วันนี้ ไหน คนไหนใครบอก <laughs> ว่าบอนสีราคาถูกแล้วนะครับ ไหนใครบอกนะครับ สวนไหนขายถูกๆ ทักบอกผมด้วย ผมจะไปซื้อนะครับ นี่ครับ ให้ดูต้นนี้ซะก่อน นี่ สวยมากครับ ต้นนี้ท้าวรำไพนะครับ บอนสีบอนป้ายนะครับ นี่ครับท้าวรำไพ สวยอะครับเพื่อนๆ นี่ เนี่ยครับ ไหนใครบอกว่าบอนสีราคาถูกบอกผมด้วยนะครับ นี่ ต้นนี้ครับท้าวรำไพบอนเทพ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ เนี่ยครับ <laughs> แต่ต้นโตนะ <laughs> เนี่ยใครบอกว่าบอนสีราคาถูก ไม่มีนะครับ ถูกที่ถูกถูกก็น่าจะเป็นพวกนี้นี่นี่อันเนี้ยถูกจริง เนี่ยครับ ถูกจริงอีเหนา แต่ผมเห็นเขาขายกัน รวมส่งต้นละร้อยเลยนะ แต่นี่มีหลายต้น เนี่ย สาวน้อยป่าแป้งเนี่ย เนี่ย เนี่ย บอนสีราคาถูก แต่ถ้าบอนสีที่เขามีเสน่ห์แบบเนี้ย แบบเนี้ยครับ ไม่ถูกเลยนะ เพื่อนๆ เนี่ยครับ ท้าวรำไพเป็นบอนป้าย เอ่อ เขาจะคล้ายๆรัตนสินนะ แต่รัตนสินเขาจะป้ายปลาย แต่ท้าวรำไพเขาจะป้ายตรงกลางไปนะครับ ดูใบนี้ครับ ฮาร์ปเลยทีเดียว โอ้สวยครับท้าวรำไพ อันนี้ผมเอาไว้ตั้งแม่นะครับ จับน้องขังเดี่ยว รอให้น้องโตแล้วผมจะทำจำนวน แต่ก็อีกหลายเดือนอยู่อะครับ นี่ครับท้าวรำไพของเรา สวยมาก ต้นนี้สวยจริงครับขอบอก อืม เนี่ยครับ ไม่ถูกเลยนะครับ บอนสีอะครับ พวกพรหมพิมาน พวกบอนป้าย พวกเทพเทวฤทธิ์ พวกบอนด่าง พวกอะไรพวกเนี้ย ยังแพงอยู่นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ยังไม่ถูกเลยนะครับ ใครบอกว่าบอนสีราคาถูกราคาตก ไม่จริงนะครับ ไม่จริง ลองไปดูในกลุ่มยิ่งตอนเนี้ยครับ ชายชนนี่โหหากันให้ควักเลย เพราะว่าเขาชนะการประกวด มีงานประกวดบอนสีมีอะไรนะครับ บอนสีไปอีกได้ไกลครับผม สำหรับคนที่ชอบจริงๆนะ ถ้าคนไม่ชอบบอนสีนี่ก็มองยังไงเขาก็ไม่สวยอะครับ ถ้าคนไม่ชอบอะนะ บอกยังไงเขาก็ไม่ชอบ เขาก็ไม่สวย คนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับนะ เหมือนเราไม่ชอบอะไรสักอย่าง แล้ว <laughs> แล้วให้เราไปลองไปชอบ ลองไปเอฟ ลองไปซื้อดูนะครับ เราก็ไม่ชอบอยู่ดีอะครับ เนี่ยครับ ความชอบมันเป็นความชอบ เราก็ไม่ว่าครับเนาะ คนที่ไม่ชอบก็แล้วไปนะครับ อย่างพวกเราชอบก็ชอบเลี้ยงก็มีความสุขดีอะครับ อยู่กับเขามีความสุขนะครับ แพงนิดแพงหน่อย ก็ถ้ามันมีความสุขผมก็ ผมก็ซื้ออะครับ ดูแล้วสวยงามเนี่ยครับ เปิดดูทุกเช้าสวยนะครับ ท้าวรำไพ เดี๋ยวเก็บใส่อันนี้ก่อนนะครับเก็บใส่ ถุงก่อน แล้วก็นี่ครับ อันนี้เป็นหลวงราชนะครับ อันนี้เป็นหลวงราช เออผมยังไม่ได้แยกเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมแยกผมจะแบ่งขายให้นะครับหลวงราชถูกๆนะครับ มีหนึ่งสอง สามสี่มีสี่ต้นนะครับโอ้โหใบสวยนะหลวงราชอันนี้เป็นหลวงราชไทยนะครับ หลวงราชไทยจะเป็นแบบ ใบจะกระดูกจะออกจะ กระดูกสีเข้มนะครับแล้วก็ใบสีชมพูนะครับใบเขาจะยาวๆหน่อยนะครับ นี่เป็นหลวงราชของไทย ยังไม่ได้แยกเลยแล้วก็ พรหมฤาษี พรหมฤาษีต้นนี้ก็มีลูกนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้แยก นี่ครับก้านแดงๆนี่เป็นพรหมฤาษีนะครับพรหมฤาษีก้านจะแดง เดี๋ยวถ้าผมแยกแล้วผมจะแบ่งให้ถูกๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆสวนผมนี่ไว้ใจได้ แล้วก็นี่ <laughs> ชายชน ดูหัวครับใหญ่มาก ผมตัดรากออกหมดนะครับผมว่า กะว่าจะผ่าหัวชายชนนะครับวันนี้ก็ไม่ทันนะครับ เนี่ยครับชายชนป้ายสวยผมตัดใบตัดอะไรออกหมด ตัดรากออกหมดแล้วก็เอาน้องมาแช่น้ำไว้นะครับเตรียมผ่า ยังไม่ได้ผ่าเลยนะครับอันนี้เป็น เป็นเจ้าพญานาหมื่น นี่ครับน้องก็โตเริ่มโต แต่ผมชอบบอนกาบต้นนี้ครับ สวยมากใบเขาสวย เนี่ยครับบอนสีผมก็เริ่มโตนะครับเล็กๆน้อยๆนู่นครับ เต็มไปหมดครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เดี๋ยวรออีกสักนิดนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งขายให้นะครับเบาๆถูกๆนะครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีสวัสดีครับ